สวัสดีครับ
เบาะ wave 110i ตัวนี้มารอบค่ำเลยนะครับ ตัวนี้จะปาดแล้วก็เปลี่ยนหนัง เป็นหนังเลดเดอร์สีดำนะครับ สกรีนอิสระ เย็บด้ายแดงเหมือนเดิม ปาดทรง 2 ชั้นนะครับ ลืมบอกไป ทรงนี้ลูกค้าจะชอบมากที่สุด 2 ชั้นหรือ 2 ตอน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม เบาะมอไซค์อิสระ channel ขอบคุณครับ